พนมมือเป็นบัวตั้งวาจาดังออบน้อมกล่าว ถามข้าวพวกพี่น้องผู้มาจ้องถ้าเราฟัง จงสุขขังสุขขีมั่งมีเงินใส่ แฟนผู้ฟังจำผมไว้เป็นคุณชายผู้รูปหล่อ ความยิ่งใหญ่ก็มีพอ ซื้อภาคภูมิไผกะหูดังเท่าตัวอำเภอ <laughs> ซื้อภาคภูมิเด้อบ่แม่นบักภาคเด้อ เอาเงินมาให้กะเอิ้นซื้อให้มันเจอเข้าใจบ่พี่น้อง
ส่วนผมนี่คือบักไก่สุดรอกันแล้วกันละ
โอ้มีแตบักรอๆเนาะ
ส่วนผมนี่กับแม็กนวพลคนรอ
เฮ้ย
ส่วนผมนี่เซมอนโคตรรอครับ
โอ้สบายผู้สาวเฝ้าเต็มเต้นอยู่ล่ะเนาะ
ส่วนผมกับเอกตาคนรอรอและกับวัยรุ่นคนหลวงพี่ภาคภูมิ
อ๋อ หัวหาพองบ่ กูว่าท่านได้เท่าอย่ามาบอกประชดฉัน ที่สำคัญเจ้าของบ่ได้รอป้านท่าน เบิ้งสังขารสูนั่นกลัวแม่นแมงวันตอมฉี่
โอ้ยมึงน่ะ
มันกูนะ รอคือพระเอกเกาหลียังบ่เห็นย่องเจ้าของเลย
เกาหลีพะนะ
เอ้ยไปสู้ว่าว่าตอนกูไปเกาหลีเนี่ยคุณหมอเขาเอารูปผู้ใดตั้งไว้ข้างเตียงเฮ็ดนานั่นไหม
ลูกผู้ใดครับลูกพี่
รูปแจ็คสันหวังกูแล้ว
โอ้ยแจ็คสันหวังที่นี่มาจับขึ้นมาได้ครับบาท
กลับขึ้นมาเป็นสิ้นหวังจะได้กูกับบ่รู้ แต่ว่าก็บ่เสียดายเงินดอกไอเอ้ย
เป็นหยังครับลูกพี่
มึงเบิ่งแหน่นาพ่อนาแม่กูนี่มึงว่ากูรอได้ไผมึงเบิ่งเช็คสภาพพ่อกับแม่กูก่อน
โอ้ย
หวัดดีครับ
เซ็กสภาพปานรถมา
แม่นแล้วลูกเอ้ย ไผเห็นไผก็ย่องลูกของพ่อเสียเพชรมีที่เด็ดหลายแนวเก่งในความเบาต่อไปภาคภูมิต้องได้เป็นเจ้าของธุรกิจแน่นอนแม่นบ่เฒ่า
แม่นแล้วเท่าเอ้ย พ่อลูกตกจากท้องคอยกระเสือลูกวีบุญ มันต้องหุ้นสมใจเฮาซอยการงานใด จนว่าคอยนี่ตั้งซื้อให้ว่าลูกภาค
อ๋อภาคภูมิค่ะแม่ภาคภูมิ
ภาคภูมิลูกภาคภูมิ
โอ้ย
ภาคภูมิเอ้ยมื้อนี้ให้ภาคภูมิกับสมุนของเจ้าน่ะ ไปเก็บเงินคาแผงในตลาดนะลูกนะ คันแม่ค้าพอค้าอีใดบักใดมาตุกติกละก็ไล่มันไปขายข้างถนนเข้าใจบ่ลูก
<laughs> จงสบายใจได้มันบ่เป็นปัญหา
บอกไปเลย
ไผบ่ตรงเวลาภาคภูมิสิน้ำจี เฮ้ย ซุ้มพ่อข้าแม่ขายนะที่ถ้าจ่ายค่าแผงน่ะต่อแถวกันเขามาจ่ายเงินกันเลยไหม
เฝ้าสู้
เบล
จ๋าแม่
ผู้มาเก็บหนี้ค่าแผงมือนี่แม่ เห็นบ่นั่นเปลว
ใส่ใส่ใส่
คุณภาคภูมิเพิ่นเป็นถึงลูกชายเจ้าของตลาด ถึงหล่อถึงรวย ถ้าเกิดลูกเปลวสุดสวยของแม่ ใส่ม่านย่าหญิงไปตีสนิทจีบเอามาเป็นแฟนได้รับรองว่าชาตินี้นะครอบครัวเฮาสิสุขสบายตลอดทั้งชาติเลยเปล
คือมีแต่คนติดหนี้ค่าแผงเดี๋ยวสูงฮะ
ปาดปา ด ไอ้ภาคภูมิแล้วก็หลอกคักเนาะ สูงยาวขาวคอหลอนคันได้เป็นครูสอนของดีแทนแน่นอน แต่ว่าเปียวสิเข้าไปหาเพิ่นจะได้ดีเอาเปียวบ่คุยกันแหมเนาะ
เปลวลูก อีปึกไง
ค่ะพ่อ
เปลวกระทำทาของสิลม มือคุบแสมมันเบาๆเนียงเบาๆบายเบาๆให้มันมีอารมณ์รวมถนอมตะเปลวลูก
โอ้ยพ่อมาซ้ำซองแท้
พอกันที่หนึ่งเหรอเนาะ
เท่าเทพ เจ้าบอกกระลูกคือซ้ำช่องคักแท้นี่แสดงว่าเจ้านี่เป็นกระเทยมาก่อนก่อนสิมาคอยเป็นเมียกันมาเนี่ย
เอ้ย ห้องแก๊กแก๊กกินหัวหูคือสิตายดิแม่ห่วย เสียงดังให้เขามาใจให้มันเรื่องมันทัวเนี่ย
จ้าแม่
ตามแผนลูก
ตามแผนเลยเนาะแม่เนาะโอ้ยโอ้ยเพียค่ะสวัสดีว้าว โอ้ย
โอ้ย
โอ้
หามึงเอ้ยกี่มันปากคาบหำกูเนาะ
อาเปียวขอโทษเมื่อกี้เปียวฟาวเกินไป
ล่มคุบจะได้จะไห้ไหมมันหอนเดี๋ยวนี้